ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวพังติดสารมา สิวเห่อผิวหมองคล้ำไม่ใสไม่ออร่า หรือว่ามีริ้วรอยนะคะ ให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ครบจบทุกปัญหาผิวคือแบบเอาอยู่จริงๆนะคะ Vivskin ขมิ้นโกลด์เซรั่มหรือว่าเซรั่มหยดขมิ้นทองของคุณจุ๋ยวรัทยานะคะ ที่ตัวนี้จะช่วยกู้หน้าพังให้กลับมาสวยปังแล้วก็แบบโชว์หน้าสดได้แบบมั่นใจแบบบีแบบนี้เลยนะคะ คือตัวนี้เนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นมาก เดี๋ยวหยดให้ดูเลยนะคะ คือดีมากอะทาทั่วหน้าทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เป็นประจำทุกวันทาไปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งบีใช้มาประมาณ 6 เดือนแล้วนะคะทุกคน แล้วคือแต่ก่อนนะหน้าบีไม่ได้เป็นแบบนี้นะ คือหน้าหมองคล้ำไม่ใสอะไม่สดใสเลย แล้วก็ บริเวณโหนกแก้มจะมีฝ้ารอยฝ้าเยอะมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ให้ดูใกล้ๆ คือรอยฝ้าแบบจางไปแบบแทบมองไม่เห็นเลยนะ แล้วผิวที่ได้ก็คือแบบ ใสๆฉ่ำๆออร่าเงาๆวิ้งๆแบบนี้นะคะ คือผิวดีมาก ชอบผิวตัวเองมากอะตอนเนี้ย คือแบบใช้แบบต่อเนื่องใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ คือไม่คิดว่าผิวตัวเองจะแบบมาดีแบบนี้ได้อีกอะ ที่สำคัญคือแบบตัวนี้ไร้สารอันตราย ถ้าเราหยุดใช้แล้วน่าจะไม่กลับมาพังหรือว่าไม่กลับไปดำอีกนะคะ คือมันดีมาก ตัวนี้เป็นของคุณจุ๋ยวรัทยา ซึ่งเขาเป็นเจ้าของแล้วก็ใช้เองมาขายไปหลายแสนขวดแล้ว คือเอาชื่อเสียงมาการันตีเลยนะ ของดีแน่นอนไม่งั้นไม่กล้าเอาชื่อเสียงมาการันตี แล้วลูกค้าเนี่ยรีวิวเยอะมากไปขอดูได้นะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ซื้อไปส่วนใหญ่จะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ตัวนี้คือแบบไม่ว่าจะฝ้าแบบไหนนะคะ ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าลม ฝ้าแดด ฝ้าหลังคลอดลูก คือแบบ ตัวนี้คือเอาอยู่แน่นอน คือฝ้ารับรองว่าจางลงไป จางลงไปแน่นอน คือเอาอยู่จริงๆนะคะ ตัวนี้แนะนำต้องใช้ต่อเนื่องนะ คนที่เป็นฝ้ายิ่งต้องใช้ต่อเนื่อง เพราะว่าการใช้ต่อเนื่องมันจะทำให้เห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็เวลาที่เราลองใช้อะไรใหม่ๆเนี่ย คือเราควรจะใช้ใจเย็นๆ แล้วก็ให้เวลากับมันนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีสารหรือมียาอันตรายใดๆนะคะ มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ หน้าที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยนะ คนที่ใช้ต่อเนื่องสำคัญกว่านั้นคือจะต้องห้ามเปลี่ยนครีมบ่อย เพราะคนที่เปลี่ยนครีมบ่อยเนี่ยจะผิวอ่อนแอ ผิวพัง ผิวแบบแพ้ง่ายอะ่ะ ไม่ควรจะเปลี่ยนครีมบ่อยนะคะ คนที่เป็นฝ้าแบบบีแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง 3-6 เดือน แล้วจะเห็นผลแบบชัดเจน คือสมคุ้มค่าแก่การรอคอย คือได้ผิวแบบเกิดใหม่แบบบีแบบนี้เลยนะ ผิวดีมาก ได้ผิวใหม่เลยอะ่ะ คืออายุแบบ จะ 40 แล้วนะทุกคน ผิวยังใสยังเด้งแบบนี้ได้อยู่เลยนะคะ ใครอยากเห็นหน้าก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย ทักมาขอดูกันได้ คือมีฝ้าตรงเนี้ยชัดเยอะมาก แล้วหน้าแบบหมองคล้ำไม่ใสอะ่ะ แต่คือใช้ขวดเนี้ยขวดเดียว ผลที่ได้คือดูผิวค่ะ ผิวได้แบบนี้เลย คือโชว์หน้าสดได้แบบบีแบบโชว์หน้าสดได้สบายๆเลยจ้า